สาวๆ วันนี้นะคะ อิงจะเอาเคล็ดลับดีเอสของอิงแบบนี้นะคะ ทุกคนเลยถามกันมาเยอะมากว่าทำยังไงให้ไม่มีหน้าท้องไงให้ไม่มีพุงนะคะบอกเลยว่าอิงอ่ะเป็นคนที่ คือชอบไปทานชาบูหมูกระทะขนมหวานขนมเค้กอะไรต่างๆนานาที่มันจะทำให้เราอ้วนแล้วก็ลงน้องพุงของเรานะก็จะลดยากภายในวันต่อมา แต่อิงมีตัวช่วยแล้วก็มี rare item ของตัวเองที่ใช้อยู่แล้วก็เห็นผลจริงๆ นั่นก็คือ Rose Fiber นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่หน้าท้องแบนราบภายในข้ามคืน หนึ่งซองเท่านั้นนะคะ กินแค่หนึ่งซองก่อนนอน
โรเซ่ไฟเบอร์หนึ่งซองเท่ากับกินผักหนึ่งกิโลกรัมเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนไม่ชอบทานผัก แต่อยากได้ไฟเบอร์จากผักเพียงแค่ฉีกและชงกับน้ำหนึ่งแก้ว มีสารสกัดจากผักและผลไม้ถึง แปด ชนิด ช่วยลดและควบคุมน้ำหนักเร่งการเผาผลาญในร่างกาย ล้างพิษในลำไส้ ลดการท้องผูกที่ก่อให้เกิดมะเร็งลำไส้ ย่อยอาหารได้ดีขึ้นถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ล้างสารพิษ และส่งผลดีต่ออวัยวะส่วนอื่นถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักตัวลดลงหุ่นกระชับถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทานอย่างต่อเนื่องน้ำหนักยุบลงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปรับระบบการขับถ่ายตอนเช้า ถ่ายตรงเวลาได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ถ่ายคล่องพุงยุบกระชับเอวคอด ที่สำคัญทานง่ายไม่ปวดท้องและยังมีรสชาติหอมอร่อยมากค่ะ